เอาดูที่แขนหมายเลข132ยานันทรพยานาย ลุกขึ้น
ถ้าเธอได้ใบแดงอะเราจะมีแฟนใหม่
ไม่อยากเป็นอ่ะเอง เดี๋ยวเองได้เป็นแน่ อบหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อพร้อมนะครับ ตอนนี้ผมเฮียนรอดออยู่จันปีที่2วันนี้ผมต้องได้ไปเข้าค่ายถึง5 วันก่อน ผมไม่ค่อยไปเลยครับ แต่ถ้าผมบ่ไป แม่ผมก็ถ้าจะด่าผมเห็นละ ผมก็มาหู้เหมือนกันเป็นหยังแม่ผมต้องบังคับให้ผมเฮียนรอดอตัวเอง ทั้งๆที่ผมไม่ชอบเฮียนรอดอเลย แต่ก็จ้างเถอะครับ ผมต้องฟังไปแล้ว เดี๋ยวบัตตันรถ ไปแล้วครับ
สวัสดีนักเรียน เราก็มาเจอกัน ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ขอร้องนักเรียนอย่าดื้ออย่าซน จากนี้ไปจะให้นักเรียนทุกคน เอาสัมภาระขึ้นไปเก็บ นะครับ พยายามทำให้มันไวๆ อย่าไปเสียเวลามาก เข้าใจไหม
คิงว่า ครูฝึกคนในฝันเลย
แท้กะ
เออ ถ้าฝันว่าไปคัดทหารหน้าเหมือนกันเลย
เฮ้ยไอ้พวกนั้น พูดอะไรกันออกไปแทงปลาไหลสักร้อยดิออกมา
เฮ้ย สุเขา ให้มีคำถามปะ
ยังวะ
เป็นหยังสุเขาถึงมาเฮียนรอดอ คิงรอนัด
ฮะ พ่อฮะเป็นทหาร แม่ฮะเป็นพยาบาล ฮะก็เลยมาเรียนรดอะ จบไปก็ว่าจะไปต่อนายร้อยเลยอะ
อ๋อ
น่าคิงวะ
ฮาก็ มาเฮียนรอดอน่ะ ฮาใส่ชุดรอดอละฮาหล่อนะอยากจะคุยนะ
หล่
แต่งหน้าก่อนเดี๋ยวบัตตันละใจพอเข้าเหมือนแงมแล้วเนี่ย ใจใจ
กูก็มี
กูก็มีงามเหรอมึงก่อนมีพร้อมกว่ามึงก่อน
อัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราก็เขียนคิ้วกันมึงใจเข้าใจ
ต้องเข้าใจมันก่อน
เข้าใจกะ
ตายตายตาย
มึงดูคิ้วกู
กูงามล่ะ
งามงาม
กูงามสุด
เข้าใจเข้าใจมึง เดี๋ยว
ไปนี่ไปนี่
คิ้วกูแบบเป็นเส้นนะมึง
ไปรวม
ถ่ายรถฉันมึงถ่ายรถฉันเดี๋ยวจะดัง
เอาไปแล้วเหรอ
ไปไปไปเข้าใจเข้าใจ โอ้ฝึกมาแล้วค่ะ
เอาหมดแล้วทำ แถวตรง จัดแถว เฮ้ นิ่ง ตามระเบียบพัก ต่อไป จะเป็นการทดสอบกำลังใจ ขอให้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่2ทุกนาย ตั้งใจทดสอบให้ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งหมดทราบ ทราบ
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ พึ่งพาอาจคงไม่หวั่นไหว เรื่องภัยมีภัยเรารบ เพราะกูฝึก เยี่ยมและโหด หัวใจเราจะเกือบไม่ครบ เที่ยวเราฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอเราคงรักจะตรอง เขาไม่ยอม
อ้าวนักเรียน มานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ฮะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุยกับครูได้นะ
ครับ ผมกำลังสงสัยอยู่เลย
อืม
ทำไมแม่ผมอยากให้ผมเรียนรด.
เราลองคิดตามครูนะ การที่นักเรียนเนี่ย ได้มาเป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ย มันได้อะไร มากกว่าที่เราคิดนะ อย่างเช่น ความมีวินัยเนี่ย ความมีวินัยมันก็เหมือนกับกฎหมาย ถ้าเราขาดวินัย มันก็เหมือนเราไม่มีกฎหมายนะ สังคมเราคงจะวุ่นวายกันน่าดูเลยนะ อีกอันนึงเนี่ยคือความเสียสละ นักเรียนลองคิดตามนะถ้าเกิดเหตุการณ์ ไฟไหม้น้ำท่วมดินถล่ม แล้วไม่มีคนเสียสละเนี่ย ไปช่วยคนอื่นเนี่ย ก็คงจะไม่เหลือใครละที่ไปช่วยเขาใช่ไหม อีกอันนึงอ่ะที่มีความสำคัญมากเลย ก็คือเรื่องของความสามัคคี ถ้าเราไม่มีความสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมประเทศไทยตอนนี้ ไม่มีความสามัคคี ทำให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันเองนะยิงกันทะเลาะวิวาท ครูว่าแม่เธอเนี่ยคิดถูกแล้ว ที่ส่งเธอมาเรียนนักศึกษาวิชาทหาร
ล้างมีคนเดียวแต่กินได้ทุกคน ล้ำเหลือปะ
แม่สวัสดีครับ
เออปิ๊กมาแล้วกะ ฮันก็ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะเลยบอกแล้วว่าไปเป็นรอดอเป็นรอดอมีระเบียบวินัย
แม่แล้วครับแม่ เพราะผมคือ นักศึกษาวิชาทหารครับผม
Action
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยเร็ว สองนิ้วหน่อย มึงเสยทำไมเนี่ย
สวัสดีเด้อสาววิชาทหารกับผมพันโทเกิดเกียรติก้อง หัวหน้าสถานี ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่สถานี
เบื้องหลังหน่อย
ในวันนี้
โอ้ยสุดยอด
ขอให้ตั้งใจต่อไป
มาสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงเสียเหนื่อยไหมเสีย
สบายครับ
เฮ้ยมือสเลดยังไงเพื่อน action นี่อะไรจะกลับแล้ว